สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีท่านผู้ชมครับ ยังอยู่กับผมนะครับ กิรติอนันต์สวรรณชัยช่อง Super Model Networks กับงาน SMD Queen ข้างๆผมนะครับแม่จ่อยนะครับ
จ้ะ
ซึ่งเดินทางนะครับมาจากต่างประเทศนะครับ แนะนำตัวเองนิดนึงครับแม่จ่อยครับ
อ่าสบายดีข้าพเจ้าเองอ่ามีชื่อว่าเข็มพรพัฒนศาสตร์มาจากประเทศลาว
ครับ แล้วก็ด้านข้างผมนะครับหนุ่มหล่อนะครับ แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับครับสบายดี
สวัสดีครับ
สบายดีข้าพเจ้าชื่อเอกหรือว่าธีรนันท์สุนทราเดินทางมาจากสปปลาวเจ้า
ครับนะครับแม่จ่อยครับนะครับในฐานะนะครับที่เข้ามาร่วมงานนะครับกับ SMD Queen นะครับซึ่งเป็นบริษัทสากลนะครับที่เกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับกับ SMD Queen กับชุดกระชับสัดส่วนทำยังไงถึงตัดสินใจนะครับเข้ามานะครับเลือกธุรกิจนี้ครับครับ
เพราะว่าได้มาศึกษาแล้วเนาะคิดว่าธุรกิจตัวนี้จะพาให้พี่น้องชาวลาวโดยอ่ารวมทั้งข้าพเจ้าเองจะได้นำพาพี่น้องชาวลาวมาสู่ธุรกิจโตอ่าที่บริษัท
ครับ
เอส เอ็ม ดี นี่
ครับ
ให้เติบโตก้าวหน้าเพราะว่าบริษัทมั่นคงสินค้าดียอดเยี่ยมทำให้ทุกคนมีรายได้ทำให้ทุกคนมีรูปร่างสวยงามและก็สุขภาพแข็งแรงอีก
อืม โอ้สุดยอดนะครับ จริง ๆ แล้วแม่จ่อยนะครับกับการนุ่งชุดไทยอย่างเงี้ยเมื่อรูปร่างดีแล้วชุดไทยเนี่ยมันจะขับออกมาด้วยนะครับ
ค่ะ
ชุดที่เป็นนะครับผ้านะครับเรียกว่าผ้าไหมนะแม่จ่อย
จ้ะ
นะครับพระเอกด้านข้างของผมนะครับ ซึ่งเป็นนักธุรกิจนะครับจากนะครับเพื่อนบ้านของเราทำยังไงถึงได้ตัดสินใจเข้ามาร่วมกับ SMD Queen ครับ
อ๋อเจ้ากะตอนแรกกะแม่จอยเพิ่นได้แนะนำ
ครับ
ข้าพเจ้าเองก็บ่เชื่อเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยแม่จอยเพิ่นจะขี้ร้ายกว่านี้
อืม
<laughs> แล้วก็หลังจากที่เอ๊ะแม่ไปเฮ็ดหยังมาคืองามแท้
<laughs> เออ
ก็เลยเพิ่นก็เลยชวนเข้ามากรุงเทพอันนี้ก็ยังบ่มาอีกแล้วก็ตัดสินใจโอเคมา
เออ ครับ
ก็เลยได้รู้ว่าเพิ่นงามญ้อนชุด SMD ของเขานี่เองอ่าเจ้า
อ๋อ อ๋ออะฮะ
ซึ่งซึ่งซึ่งเป็นชุดที่ปรับสรีระเฮ็ดให้ทุกคนเนี่ยอ่าหน้าตาขี้ร้ายผิวพรรณบ่ดีหน้าตาที่แบบว่าแบบหุ่นอ้วน
ๆอา โอ้
บ่กระชับแต่หลังจากที่ทุกคนใส่สูทนี้แล้วรู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นและก็หน้าตาดูดีเสาะใสขึ้นนะก็เลยนำพาตัวเองและก็ทีมงานเข้ามาศึกษา
ครับ อา นะครับ อ๋อ
เจ้ามาศึกษาเพื่อที่จะให้คนอื่นเนี่ยได้มีสุขภาพดีคือเฮา
ครับ อา
และก็จะให้คนอื่นเนี่ยได้ใช้สินค้าดีๆแบบแบบเฮาเนาะจึงอยากแนะนำและก็เชิญชวนว่าทุกคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องสรีระเรื่องหุ่น
อา ครับ ครับ
มาใส่สูท SMD กันดีกว่าเนาะเพื่อสุขภาพดีรายได้ดีจะได้แบบมีมีความสุขกันเนาะเจ้า
ครับอืม ครับ นะครับ เห็นพระเอกพูดถึงรายได้ครับแม่จ่อยครับ
เจ้า
มันดียังไงครับรายได้กับ SMD Queen ของเราครับ
มันดีบนว่าแนะนำคนแรกได้สี่พัน
ครับ อืม
แนะนำคนที่สองได้สี่พันจับคู่ใจได้สองพัน
เออ
แนะนำคนที่สามจะวางซ้ายหรือขวาได้อีก
สาม
เออ
สองหมื่นบาท
หมื่น
โอ
รวมแล้วเป็น้สามหมื่น
เออ
บ่มีบริษัทใดแล้วที่จะให้พวกเขาได้แบบนี้
เออ
แผนการตลาดนี่ยอดเยี่ยมสุดยอดเลย
ครับนะครับขยายความนิดหนึ่งนะครับกับนักธุรกิจนะครับของเรานะครับจากที่แม่จ่ายพูดมานะครับ
จ้า
เจ้า
คนแรกเข้ามาได้ สี่พัน
เจ้า
อีกคนหนึ่งได้ สี่พัน
เจ้า
จับคู่มันเนี่ย สองพัน นะครับคนที่สามได้อีก
เจ้า
สองหมื่น ขยายความนิดหนึ่งครับนะครับ
ก็คือคนแรกแนะนำ
อืม
สี่พัน จับคู่ สองพัน
คนแรกแนะนำก็คือนะครับผมผมมีเพื่อนเนี่ยผมก็พาเพื่อนมา เพื่อนก็ใส่ชุดแล้วดีเขาซื้อไป ผมได้สี่พันเลยเหรอ
สี่พัน
เยอะนะ
จ้ะ
โอ้
สุดยอดเลย
แล้วอันที่สองอีกสี่พันคืออะไรอ่ะ มันมีสี่พัน
เป็นเป็นค่าแนะนำอีก
อ๋ออ๋อคนที่สองผมก็ได้สี่สี่พันกลายเป็น
แต่ว่า ปอกสาม ปอกสาม
แปดแปดพันแล้วนะนะครับคน
จับคู่อีกจับ
จับคู่คืออะไรอ่ะ
สองพันจับคู่
คนที่หนึ่งคนที่สองมาสัก
ซ้าย ซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคน
อ๋ออ่าฮะ
ได้สองพันก็เป็นหมื่นหนึ่ง
อ๋อมันมีโบนัสจากบริษัทได้มาอีกสองพันบาทโอ้ผมได้หมื่นหนึ่งแล้วนะครับอ๋อ
เจ้าเจ้า หมื่นหนึ่ง แนะนำคนที่สาม คนที่สามเนี่ยจะได้อีกสองหมื่นก็เป็นสามหมื่นพอดี
คนที่สามได้สองหมื่นผมฟังไม่ผิดนะครับ
จ้ะ เย้จริง
นะครับท่านผู้ชม
แนะนำ
จริง
ครับสี่พัน
คนที่สาม
สี่พัน สองพันบวกหนึ่งหมื่นกลายเป็นสามหมื่นบาท
ต้อง
โอ้มันเยอะนะแม่จอย
จ้ะได้เยอะ
เยอะ
โอ้
จริงๆแล้วก็ได้ไปแล้วด้วยพี่น้องชาวลาวได้ไปได้หลายคนแล้วได้หลักแสนหลักหลาย
อ๋อ เออ
หลักแสนหลายคน
หลายแสนแล้ว
นะครับหลักแสนหลักล้านนะครับตัวเลขหกหลักเจ็ดหลักสบายเลยครับครับนะครับไม่
คือนี่ จ้ะ แล้วก็รายได้เป็นเป็นรายอาทิตย์อีกประจำอาทิตย์ทุกอาทิตย์เนาะ
ครับ อืม
ที่พาให้พี่น้องชาวลาวเขา
ครับ
เดินทางไปหาลูกค้าไปพบลูกค้าได้โดยมีค่าใช้จ่ายเนาะ
ครับ อ่า
ก็คือนี่คือพาพี่น้องชาวลาวมาด้วยหัวใจ
ครับ ครับ
มาทำงานด้วยหัวใจ
ครับ
แล้วก็ขอปฏิญาณตนต่อบริษัท เอส เอ็ม ดี ว่าจะพาให้พี่น้องชาวลาวเติบโตอย่างกว้างไกลให้ไวที่สุดแล้วก็ขยายไปทางประเทศกัมพูชาและก็เวียดนามให้ได้แน่นอน
ครับ ครับอยากจะฝากอะไรดีๆนะครับนะครับสุดท้ายทิ้งท้ายนะครับให้กับเพื่อนๆบ้างครับ
เจ้ากับสุดท้ายนี่ก็อยากเชิญชวนคนที่มีปัญหาสุขภาพและคนที่กำลังมองหาธุรกิจที่ดีๆเนาะอยากพาตัวเองประสบความสำเร็จโดยที่บ่อยากเฮ็ดเวียกประจำก็เข้ามาสู่ธุรกิจ เอส เอ็ม ดี รับรองว่าทานสุขภาพดีและก็มีรายได้อย่างแน่นอนเนาะอยากขอเชิญชวนพี่น้องทั่วโลกที่รับฟังณตอนนี้อยากเข้ามาให้ร่วม เอส เอ็ม ดี นำกันเพื่อจะได้ร่ำรวยเนาะเจ้าขอขอบใจ
นะครับวันนี้ดีใจนะครับที่แม่จอยนะครับแล้วก็นักธุรกิจนะครับหนุ่มไฟแรงนะครับจากประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับได้ให้เกียรติเข้ามาในรายการของ Super Model Network หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแม่จอยนะครับจะมาที่ เอส เอ็ม ดี บ่อยๆแล้วก็จริงๆแล้วที่นี่กำลังจะกลายเป็นนะครับช่องทีวีด้วย
เจ้า
เอส เอ็ม ดี นะครับจะเป็นสื่อนะครับที่ทำให้แม่จอยแล้วก็นักธุรกิจที่นะครับที่ประเทศของลาวเนี่ยครับสามารถเห็นได้ด้วยจากสื่อของเรา
ลาว จ้ะ
เจ้า
นะครับหวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าท่านทั้งสองนะครับคงให้เกียรติกับสกู๊ปข่าวของเราบ่อยๆนะครับวันนี้ผมดีใจนะครับกับกีรตินะครับอนันต์ส่วนใจช่อง
เจ้ายินดี
Super Model Network ต้องลาไปก่อนครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ